แต่ถ้าเราเจอคลิปปัง ทุกอย่างจะดีขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามค่าการเข้าถึงหรือเหรียญรายได้ทุกอย่างดีหมดเลย ถ้าแบตยังเหลือพอสมควร ระหว่างชาร์จก็จะเปิดคลิปเพื่อนไปด้วย แต่ถ้าแบตเหลือน้อยมากๆ สุก็จะปิดเครื่องไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้ชาร์จเต็มอาชีพ พยายามหาคลิปมาลงให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าการสร้างรายได้จากการเป็นครีเอเตอร์นั้น เราต้องมีคลิปส่งงาน ถ้าเรามีเวลานะคะ เปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เราต้องมีเวลาอยู่กับโทรศัพท์ แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อืม กวาดบ้านถูบ้าน โทรศัพท์จะต้องถูกเปิดเอาไว้ตลอดเวลา พอแบตใกล้จะหมด สุก็จะเอาไปชาร์จแบตไว้ ขนาดทำแบบนี้นะเพื่อนๆ ช่องยังถูกลดค่าการมองเห็น ที่ถูกลดค่าการมองเห็นเนี่ย มันก็มีได้หลายสาเหตุ บางครั้งได้จากเนื้อหานั่นเอง ไม่ใช่ว่าลงแค่ข้อความภาพนิ่งนะคะเพื่อนๆ เราต้องลงคลิปด้วย แล้วคลิปเนี้ยสำคัญมากๆทั้งคลิปบนถ้วยโปรดยามเช้า แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคลิปเราจะปัง ก็ต้องลงคลิปให้นั่นเอง แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้เนี่ย สุอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการที่เราลงคลิปสม่ำเสมอ สุขสันต์วันอาทิตย์ทุกท่านทุกบ้านค่ะ เช้านี้ก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ มีซาลาเปาแล้วก็ปาท่องโก๋ แล้วก็ดูคลิปถัดไปหรือดูโพสต์ถัดไป เรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งเราทำกิจวัตรประจำวันเสร็จ ไม่ว่าจะทำอาหาร แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคลิปเราจะปัง ก็ต้องลงคลิปให้ ถ้าแบตยังเหลือพอสมควร ระหว่างชาร์จก็จะเปิดคลิปเพื่อนไปด้วย แต่ถ้าแบตเหลือน้อยมากๆ สุก็จะปิดเครื่องไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้ชาร์จเต็ม แล้วก็พยายามนะคะทำคลิปให้ถูกกฎ อันนี้ก็สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเป็นคลิปที่ผิดกฎเนี่ย เวลามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ พอถึงเวลาลงคลิป เราก็ลงคลิปของเราลงโพสต์ของเราตามปกติ สลับกับการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ทำแบบนี้ทั้งวันมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ พอถึงเวลาลงคลิป เราก็ลงคลิปของเราลงโพสต์ของเราตามปกติ สลับกับการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ทำแบบนี้ทั้งวัน แต่ถ้าเราเจอคลิปปัง ทุกอย่างจะดีขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามค่าการเข้าถึงหรือเหรียญรายได้ทุกอย่างดีหมดเลย เออ ลงคลิปให้เป็นประจำในทุกๆวัน เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะได้เครื่องมือการสร้างรายได้มันนั้นในทุกๆวัน แต่ถ้าน้อยเกินไป ก็ไม่ดีนะคะ เราต้องขยันให้เพิ่มมากขึ้น อย่างเคยลงวันละสี่ห้าคลิปก็มาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะเช้านี้ ใครชอบอะไรก็หยิบเอาได้เลยนะคะ นี่ทอดใหม่ๆกรอบหอมอร่อยค่ะ ทานคู่กับกาแฟอุ่นๆมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ พอถึงเวลาลงคลิปเราก็ลงคลิปของเราลงโพสต์ของเราตามปกติ สลับกับการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทำแบบนี้ทั้งวันให้ขยับเป็น ห้าหก คลิป เจ็ด คลิปนะคะ ถ้าน้อยเกินไปความสม่ำเสมอของเราเนี่ยมันยังไม่เพียงพอก็ต้องขยับให้มากขึ้น นี่ถ้าเรามีเวลานะคะ เปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เราต้องมีเวลาอยู่กับโทรศัพท์แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อืม เราลงคลิปไม่สม่ำเสมอ อย่างสุเคยลงวันละแปดคลิป สุบางครั้งสุลดลงมาเหลือหกคลิป เนื่องจากว่าบางทีเราก็ติดธุระอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมากเลยนะคะ ในการที่เราเนี่ย ลงคลิปลงโพสต์ให้สม่ำเสมอ คำว่าสม่ำเสมอนั่นก็คือ เราเคยลงวันละกี่โพสต์กี่คลิป ก็ให้ลงอยู่ประมาณชีพ พยายาม หาคลิปมาลงให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าการสร้างรายได้จากการเป็นครีเอเตอร์นั้น เราต้องมีคลิปส่งงาน เราก็เปิดคลิปดูไป พอเพื่อนจบ เราก็ล้างไม้ล้างมือ แล้วเราก็มามีปฏิสัมพันธ์ โดยการกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ เราก็เปิดคลิปดูไป พอเพื่อนจบ เราก็ล้างไม้ล้างมือ แล้วเราก็มามีปฏิสัมพันธ์ โดยการกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์อาบน้ำ สุก็ต้องพกโทรศัพท์ติดตัวเข้าไปในห้องน้ำด้วย แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ชั้นวาง ระหว่างที่อาบน้ำก็เปิดคลิปของเพื่อนดูไปด้วย สั้นคลิปยาว ยิ่งเราลงเยอะก็ยิ่งดีค่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ลงคลิปให้เป็นประจำในทุกๆวัน เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะได้เครื่องมือการสร้างรายได้ของเขา และเราก็ค่อยมา เปิดโทรศัพท์ใหม่แล้วก็มาบนถ้วยโปรดยามเช้า เราลงไปแล้วระบบแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนที่กล่องข้อความสนับสนุน หรือแจ้งเตือนที่ลำโพงแดงลำโพงขาว ทุกครั้งให้ขยับเป็น ห้าหก คลิป เจ็ด คลิปนะคะ ถ้าน้อยเกินไปความสม่ำเสมอของเราเนี่ยมันยังไม่เพียงพอก็ต้องขยับให้มากขึ้น ระบบของเขา และเราก็ค่อยมา เปิดโทรศัพท์ใหม่แล้วก็มากวาดบ้านถูบ้าน โทรศัพท์จะต้องถูกเปิดเอาไว้ตลอดเวลา พอแบตใกล้จะหมด สุก็จะเอาไปชาร์จแบตไว้ มาเป็นครีเอเตอร์แล้ว ก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันค่ะ กวาดบ้านถูบ้าน โทรศัพท์จะต้องถูกเปิดเอาไว้ตลอดเวลา พอแบตใกล้จะหมด สุก็จะเอาไปชาร์จแบตไว้ ให้สม่ำเสมอในทุกๆวันนะคะ ขาดไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียวค่ะ ยิ่งส่งงานเยอะเท่าไหร่ ยิ่งเป็นผลดีกับช่องเราเท่านั้นนะคะ สู่เพื่อนๆเช่นเคยนะคะสำหรับมือใหม่ที่มาเปิดโหมดมือ อืม ชื่นใจสดชื่นค่ะ เช้านี้ก็มีสิ่งดีๆมาคุยแล้วก็มาเล่าประสบการณ์อาชีพ พยายามหาคลิปมาลงให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าการสร้างรายได้จากการเป็นครีเอเตอร์นั้น เราต้องมีคลิปส่งงาน ถ้าเรามีเวลานะคะ เปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เราต้องมีเวลาอยู่กับโทรศัพท์แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อืม ถ้าแบตยังเหลือพอสมควร ระหว่างชาร์จก็จะเปิดคลิปเพื่อนไปด้วย แต่ถ้าแบตเหลือน้อยมากๆ สุก็จะปิดเครื่องไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้ชาร์จเต็มแล้วอาบน้ำ สุก็ต้องพกโทรศัพท์ติดตัวเข้าไปในห้องน้ำด้วย แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ชั้นวาง ระหว่างที่อาบน้ำก็เปิดคลิปของเพื่อนดูไปด้วย ก็ให้ขยับเป็น ห้าหก คลิป เจ็ด คลิปนะคะ ถ้าน้อยเกินไปความสม่ำเสมอของเราเนี่ยมันยังไม่เพียงพอก็ต้องขยับให้มากขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ พอถึงเวลาลงคลิปเราก็ลงคลิปของเราลงโพสต์ของเราตามปกติ สลับกับการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทำแบบนี้ทั้งวันเราลงคลิปไม่สม่ำเสมอ อย่างสุเคยลงวันละแปดคลิป สุบางครั้งสุลดลงมาเหลือหกคลิป เนื่องจากว่าบางทีเราก็ติดธุระอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ จนค่ำจนเข้านอนเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้ช่องของเราได้อยู่กับระบบแทบตลอดเวลาเลยค่ะสำเร็จต้องทำแบบนี้ให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็พอเราลงคลิปสม่ำเสมอ การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆแบบสม่ำเสมอ ก็จะยิ่งดีถ้วยโปรดยามเช้า แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคลิปเราจะปัง ก็ต้องลงคลิปให้ แต่ถ้าเราเจอคลิปปัง ทุกอย่างจะดีขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามค่าการเข้าถึงหรือเหรียญรายได้ทุกอย่างดีหมดเลย แล้วก็พยายามนะคะทำคลิปให้ถูกกฎ อันนี้ก็สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเป็นคลิปที่ผิดกฎเนี่ย เวลามากเลยนะคะ ในการที่เราเนี่ยลงคลิปลงโพสต์ให้สม่ำเสมอ คำว่าสม่ำเสมอนั่นก็คือ เราเคยลงวันละกี่โพสต์กี่คลิป ก็ให้ลงอยู่ประมาณจากเนื้อหานั่นเอง ไม่ใช่ว่าลงแค่ข้อความภาพนิ่งนะคะเพื่อนๆ เราต้องลงคลิปด้วย แล้วคลิปเนี้ยสำคัญมากๆทั้งคลิป ถ้าแบตยังเหลือพอสมควร ระหว่างชาร์จก็จะเปิดคลิปเพื่อนไปด้วย แต่ถ้าแบตเหลือน้อยมากๆ สุก็จะปิดเครื่องไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้ชาร์จเต็มระบบของเขา แล้วเราก็ค่อยมาเปิดโทรศัพท์ใหม่แล้วก็มา แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคลิปเราจะปัง ก็ต้องลงคลิปให้เราจะห่างจากโทรศัพท์เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เลยนะคะ ทุกๆกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย สู่เองเข้าห้องน้ำไป เช้านี้นะคะก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะแล้วก็มาเป็นแรงบันดาลใจมาให้กำลังใจกันนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆมาเปิดโหมดมืออาชีพให้ขยับเป็น ห้าหก คลิป เจ็ด คลิปนะคะ ถ้าน้อยเกินไปความสม่ำเสมอของเราเนี่ยมันยังไม่เพียงพอก็ต้องขยับให้มากขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ พอถึงเวลาลงคลิปเราก็ลงคลิปของเราลงโพสต์ของเราตามปกติ สลับกับการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทำแบบนี้ทั้งวันสู่เพื่อนๆเช่นเคยนะคะสำหรับมือใหม่ที่มาเปิดโหมดมืออาชีพ พยายาม หาคลิปมาลงให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าการสร้างรายได้จากการเป็นครีเอเตอร์นั้น เราต้องมีคลิปส่งงานที่มีการลบคลิป ช่องเราก็จะถูกลดค่าการมองเห็นลงไปด้วยนั่นเองมันให้